ขอเสนอกฎของการเป็นกิ๊ก หนึ่ง ห้ามเม้นเชิงจีบเชิงคิดถึงเชิงหาอะไรก็ตามที่จะทำให้แฟนเขารู้ว่ามึงจีบแฟนเขาอยู่ ไม่ต้องเม้นนั่นแหละดีที่สุด สอง ห้ามหึงเวลาเขาสวีทกับแฟนที่หน้าวอ ถึงแม้ว่ามึงจะตาร้อนเป็นไฟก็เหอะ สาม ห้ามคิดว่าตัวเองสำคัญเพราะถ้าเขาเห็นว่ามึงสำคัญเขาคงเลิกกับแฟนมาหามึงแล้วล่ะ มึงต้องยอมรับชะตากรรมนะ ข้อสี่ ห้ามรักเขาจนหมดหัวใจ เผื่อใจไว้เจ็บบ้างนะจ๊ะ ข้อห้าข้อสุดท้าย ห้ามเป็นคนดี แหมถ้าสำนึกผิดเมื่อไหร่ทุกอย่างก็จบจากกิ๊ก Thank you.